ครับ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อที่ผมออกเดินทางแต่เช้านะครับ นั่นก็คือนะครับ พาคุณยายเต่าไปหาหมอตามหมอนัด ระยะทางก็ 60 กิโล กว่าจะเดินทางไปฮอดก็ใช้เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ขับรถไปเรื่อยๆ ที่พี่น้องเห็นกันตอนนี้นะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศภายในโรงพยาบาล นั่นก็คือรอบบริเวณโรงพยาบาลตาการเนาะครับ พอดีผมไปฮอดเนาะครับ เป็นหยังผมจั่งเก็บภาพมาให้เบิ่งเนาะครับ นั่นก็คือรถเรือครับ รถเรือล้นลานจอดนะครับ พอดีไปเห็นแล้วมันสะดุดตา ผมก็เลยอยากเก็บภาพครับ ให้พี่น้องได้เห็นกันนะครับ เพื่อพี่น้องบ้านใกล้นะครับ เขามาเห็นคลิปนี้แล้วก็จะได้รู้นะครับ ว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่หม่องใดนะครับ ครับ ภายในโรงพยาบาลนะครับ คนก็แน่น แต่ผมบ่เข้าไปนะครับ ผมมาเก็บภาพด้านนอก ตรงนี้ครับจะเป็นซอยข้างโรงพยาบาลเนาะครับ ซึ่งซ้ายมือก็จะมีร้านค้าเล็กๆครับ ที่แม่ค้ามาขายของนะครับ ให้ผู้เพิ่นไปโรงพยาบาลไปเยี่ยมคนป่วยเนาะครับ เพื่อหิวก็ได้ลงมาซื้อกินกันครับ จุดนี้นะครับ เวลาผมไปผมก็จะซื้อกินประจำนะครับ นี่ครับ ซอยข้างโรงพยาบาล เบิ่งเอาครับพี่น้อง รถ ขนาดในซอยนะครับ ถ้าเดินไปอีกประมาณจักเกือบ 20 เมตรนะครับ ที่เห็นตอนนี้ครับเป็นโรงพยาบาลที่กำลังสร้าง สร้างใหม่นะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ตรงไปนี่ครับ ซ้ายมือ เดี๋ยวผมจะหันกล้องให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ร้านนี่ ผมไปผมจะจอดประจำครับ ภายใน นี่คือ 7 โมงกว่าๆนะครับ ยังส่ำนี่ ถ้าสายมาก็นี่ครับพี่น้องเอ้ย แน่นเอียดเด้อครับ รถ โรงพยาบาลทางใดกะ ผมคิดว่าน่าจะบ่ต่างกันนะครับ น่าคิดว่าจะบ่ต่างกัน ภาพบรรยากาศรถติด บ่มีหม่องจอด กว่าสิจอดได้ก็ต้องวนแล้ววนอีก ต้องรอให้คันนั้นออก ต้องรอให้คันนี้เข้านะครับ จั่งสิได้จอด นี่ครับ จุดที่ผมยืนนี่รถผมจอดนะครับ ครับ เป็นหยังผมจั่งอยากเก็บให้เห็น ก็คืออยากให้เห็นภาพบรรยากาศอีสานบ้านนอกเฮานะครับ เพื่อเพิ่นอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงสิได้เห็นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สิฝากอ้ายน้องครับไว้เพียงสั้นๆส่ำนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ